สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว 5 ราศี มือซ้ายจับเงิน มือขวาจับทอง รับดาวศุกร์ย้ายครั้งแรกของปี 2567 คลิปนี้นะคะ เรามาเปิดคำทำนายของคน 5 ราศีค่ะ ที่พอดาวศุกร์ย้ายในเดือนมกราคมนี้ ชีวิตรุ่งเรืองทันทีเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆค่ะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน 5 ราศีที่เรียกได้ว่าพอดาวศุกร์ย้ายในวันที่ 20 มกราคม 2567 โดยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีค่ะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลให้ดวงดาวของท่านทั้ง 5 ราศีเรียกว่าเปลี่ยนเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ราศีที่4คือ ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน และส่งท้ายกันที่ราศีที่ 5 คือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้ค่ะ เรียกได้ว่าพอดาวศุกร์ย้าย ต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 20 มกราคม 2567 โดยเป็นการยกย้ายครั้งแรกในรอบปีสู่ราศีธนู ส่งผลทำให้ท่านทั้ง 5 ราศีโชคดีรับปีใหม่ มีดวงรวยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี แล้วก็มีแววรวยไปอีกยาวๆตลอดปี 2567 เลยนะคะ เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของท่านทั้ง 5 ราศีเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 5 ราศีที่มีเกณฑ์ว่ามือซ้ายจับเงิน มือขวาจับทองเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ